ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม อยู่ๆก็มีโอกาสดีๆพุ่งเข้าหาที่เคยเบื่อหน่ายปัญหางาน จุกจิกกวนใจ หรือปัญหาคน ให้เปลี่ยนงานได้เลย จะเจอกับอะไรดีๆ แต่การเปลี่ยนแปลงอาจมาพร้อมกับการโยกย้าย หรือการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนมาสนใจ แต่ถ้ายังรอคนเก่า หรือยังรอคนที่ตรงสเปค โอกาสจะผ่านไป ถึงเวลาต้องเปิดใจ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ลังเลที่จะให้สถานะ เดือนนี้ต้องตัดสินใจได้แล้ว ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้แล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีอะไรมากระตุ้นที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้ว มันอิ่มตัว ถึงเวลาปฏิวัติชีวิตรักค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินและความรักโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเกิดคุณจะหาลัคนาไม่ได้คุณดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนาค่ะแล้วก็จะใช้ไพ่ในการทำนายล้วนๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปเลยนะคะจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะถ้าต้องการทราบดวงส่วนตัวก็ขอให้ทักไลน์มาคุยกันมาถามรายละเอียดกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นี่แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันเลยนะคะ ไพ่ที่พุ่งเข้าหาคุณคือไพ่ของโอกาสใหม่ๆดีๆ แล้วยังมีไพ่เดทซึ่งเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมาในรากฐานชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นเดือนนี้ชาวเมษจึงมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่คาดฝันค่ะ มีโอกาสดีๆพุ่งเข้าหาไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่บางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เคยไปหางานเอาไว้ แต่ว่ามีคนแอบเห็นศักยภาพของคุณ มีคนปากต่อปาก บอกไปว่าคนนี้เก่งอยู่ในองค์กรนี้ก็มีคนมาชวนคุณไปทำงาน มีคนมาซื้อตัวคุณไปทำงาน หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา แต่ก็อาจจะมีลูกค้าเดิมๆของคุณที่เขาประทับใจชื่นชมสินค้าและบริการของคุณไปบอกต่อทำให้มีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ตรงนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมาพร้อมกับการเงินดีๆด้วย ซึ่งอันที่จริงคุณก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ายิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณได้ขยับขยายกิจการ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็โอกาสเนี่ยมาพร้อมกับเงินก้อนโตด้วย ไม่ใช่ว่าได้แต่ตำแหน่งหรือได้แต่ขยายแต่ว่าเงินไม่มา เพราะมีทั้งไพ่ Emperor นี่คือไพ่ของคนที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดในหน้าที่การงาน แต่สูงสุดเนี่ยก็แล้วแต่อายุของคุณด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่นะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ถึงขั้นก้าวขึ้นไปเป็น ซี อี โอ นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็อยู่ในระดับที่ดีเมื่อเทียบกับคนที่อายุเท่ากันก็อยู่ในระดับที่สูงตามประสบการณ์ แล้วก็ตามวัยวุฒิของคุณ ส่วนการเงินก็ได้ตามนั้นเลย ได้ตามความรู้ความสามารถได้ตามตำแหน่งเลยนะคะ แต่ถ้าคุณมีอายุที่สมควรแล้วที่จะได้เป็นระดับสูงๆเนี่ยคุณก็ไปสู่ตำแหน่งสูงสุดของคุณได้เลยมาพร้อมกับการเงินที่ดี เจ้าของกิจการก็เช่นเดียวกันนะคะ ขยับขยายแล้วเปิดสาขาสอง เปิดสาขาสามได้อีก แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเนืองแน่นเต็มไม้เต็มมือ เป็นช่วงเวลาดีๆของชีวิตเลย แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนวิถีของมันไป อย่างเช่นถ้าคุณเปลี่ยนงานการเดินทางก็จะไม่ใช่แบบเดิมๆและก็จะต้องไปศึกษาเรียนรู้วิธีการเดินทางไปทำงานใหม่ๆ หรือเผลอๆบางทีต้องโยกย้ายไปเลย แต่การโยกย้ายเนี่ยเนื่องจากไพ่ประจำตัวของคุณมีไพ่ของอะไรเก่าๆเข้ามา ดังนั้นบางทีอาจจะเป็นการโยกย้ายเพื่อเพื่อกลับไปสู่สิ่งที่คุณคุ้นเคยเดิมๆ กลับไปทำงานออฟฟิศเดิม หรือว่ากลับบ้านเกิดเมืองนอนของคุณ กลับต่างจังหวัดของคุณ ที่ทำให้คุณได้ไปเจอเจอกับคนเดิมๆที่คุณคุ้นเคย มันไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเจอแต่อะไรใหม่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันยังมีอะไรเก่าๆเข้ามาทำให้คุณยังรู้สึกคุ้นเคยอยู่ แต่ว่าใจของคุณเนี่ยไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะชาวเมษเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟก็พุ่งทะยานอยู่แล้ว พร้อมที่จะออกไปเจอกับอะไรใหม่ๆ รอคอยที่จะได้เจอการงานที่มันคึกคักคึกคัก ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้างานมันราบรื่นเกินไปมันก็ดีนะ ก็ชิลๆดี แต่ว่ามันหาความก้าวหน้าไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึก challenge อะไรเลย ตอนนี้มีความ challenge กับการงาน แต่คำว่า challenge เนี่ยไม่ได้แปลว่ามีปัญหาหนักวุ่นวายอะไรนะคะ ก็คือมันมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขบ้าง ทำให้เราได้รับฝีมือบ้าง ทำให้เราได้แสดงฝีมือบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไป ไม่ถึงกับขั้นจะต้องทำงานจนยุ่งเหยิงหัวฟู แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคุณมากกว่า เช่นคุณต้องโยกย้ายที่อยู่เลย เพราะว่างานนี้เนี่ยมันไปอยู่อีกจังหวัดนึง หรือว่าคุณจะต้องเดินทางจากเมื่อก่อนเนี้ยเคยใช้เส้นทางนี้ต้องไปอีกเส้นทางนึง ก็ต้องไปศึกษาเส้นทางกันใหม่ แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ดูว่าคุณจะไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรค่ะ ก็เต็มใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คาดฝันก็ตาม ด้านคนรอบข้างก็ดีนะคะ เจ้านายเนี่ยให้การสนับสนุนคุณดี มีโอกาสที่เจ้านายจะผลักดันให้คุณเติบโตก้าวหน้า การเติบโตก้าวหน้านี้บางทีก็อาจจะเป็นเจ้านายนี่แหละที่สนับสนุนคุณ หรือเผลอๆเนี่ยเจ้านายนี่แหละไปนำงานของอีกองค์กรนึงนะคะมาเสนอให้คุณ คือรักลูกน้องมากเลยอยากให้ลูกน้องไปไกลๆ ไม่ใช่หรอก คืออยากให้ลูกน้องได้ดี แต่องค์กรเดิมมันไม่มีโอกาสให้ลูกน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณในบริษัทอื่นๆ ที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เจ้านายเอื้อเอ็นดูดี สำหรับคนที่ไม่มีเจ้านายก็คือเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์เนี่ยคุณมีลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยก็อย่างที่บอกไป เขาประทับใจคุณมากเลย เขาก็เลยไปนำพาลูกค้าใหม่ๆมาให้คุณ เพื่อนร่วมงานก็ทำงานกันสนิทสนมกลมเกลียวกันดีนะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะนำพาคุณไปสู่เพื่อนร่วมงานใหม่ๆดีๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆเดิมๆก็ได้ คุณอาจจะย้ายกลับถิ่นเดิมของคุณก็ได้นะคะ แต่อะไรก็ดีทั้งสิ้น แต่ถ้ามีลูกน้องยังต้องเหนื่อยอยู่นะลูกน้องดูว่าจะไม่ค่อยยอมรับนายใหม่เท่าไหร่สมมติว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานคุณได้เลื่อนขั้นนะคะลูกน้องเก่าที่เขาอาจจะเคยหวังตำแหน่งนี้ไว้แล้วกลายเป็นคุณเนี่ยที่มาตัดหน้าไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยให้ความเคารพคุณเท่าไหร่คุณก็ต้องไปแสดงฝีมือเพื่อทำให้ลูกน้องเหล่านั้นเขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพเหมาะกับตำแหน่งแต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกมันมี challenge บ้างอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องนี่แหละสำหรับคนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเป็นใหญ่เป็นโตนะคะจะมีลูกน้องบางคนนะที่พยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้คุณหรือพยายามที่จะไม่เชื่อฟังคุณเพราะว่าคิดว่าคุณไม่เหมาะสมคิดว่าตัวเขาเองเหมาะสมกว่า แทนที่คุณจะกลัวคุณกลับสนุกกับตรงนี้นะดูแล้วคุณก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามองเห็นหนทางที่จะทำให้เขายอมรับคุณได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปนะคะจริงๆคุณก็ไม่ได้มีปัญหาการเงินหนักอยู่แล้วนะแล้วเดือนนี้เนี่ยโอกาสทางด้านการเงินดีๆก็พุ่งเข้าหาอีกถ้าคุณคว้าตำแหน่งหรือคว้าโอกาสใหม่ๆอันนี้ไว้การเงินก็อู้ฟู่ดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นเนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณยังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆไม่ว่าจะเป็นยังรอคอยคนรักเก่าหรือมีสเปคที่ไม่เคยลดทอนเลยอายุผ่านมาเนี่ยจากสิบกว่าขวบมายี่สิบมาสามสิบบางคนก็สี่สิบกว่าแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสเปคว่าคนรักจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นคนรักจะต้องดูแลเอาใจใส่ต้องสม่ำเสมอต้องเลี้ยงดูเราได้ก็แล้วแต่นะคะแต่ละคนก็มีสเปคที่แตกต่างกันไปนะหรือว่าบางทีก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกขอแค่คนรักต้องสวยต้องหล่อบางทีมันก็ไม่ได้นะคะมันก็เลยผ่านไปผ่านไปโอกาสผ่านไปเดือนนี้ก็จะเป็นอีกเดือนนึงที่โอกาสจะผ่านเข้ามาจะเจอเจอกับคนที่เขามีความสม่ำเสมอเข้ามาสานสัมพันธ์ได้เจอเจอจากการไปทำอะไรใหม่ๆซึ่งโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆมีอยู่แล้วเนื่องจากการงานของคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการทำงานที่ทำงานใหม่หรืออะไรก็ตามที่คุณได้ไปใช้ชีวิตใหม่ๆนะคะหรือบางทีอาจจะการกลับไปสู่ถิ่นเดิมนะคะถิ่นเก่าแต่ว่ามันก็คือการกลับไปใหม่เนี่ยก็ทำให้คุณได้เจอเจอกับคนใหม่ๆแล้วคนคนนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเพียงแต่ว่าถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับสเปคคนนี้ไม่ตรงสเปคเอาซะเลยคุณก็ตัดไปเพราะคุณเจอไพ่เดทอยู่ในใจของคุณก็คือไม่ได้อยากที่จะเปิดใจอะไรทั้งๆที่ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ความรักต้องการความรักอยากมีคู่แต่ถ้าเจอไม่ถูกใจก็ไม่เอาหรือบางคนหนักกว่านั้นยังรอคอยคนรักเก่าซึ่งเผลอๆคนรักเก่าเนี่ยอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วอาจจะแต่งงานมีชีวิตคู่ที่มีความสุขไปแล้วก็ยังจะไปรอคอยอยู่หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือก็ไม่ได้รอคอยคนเก่าหรอกก็รู้ทั้งรู้ว่าเขาแต่งงานไปแล้วแต่ว่าก็อยากจะได้คนใหม่ที่มีลักษณะเหมือนกับคนเก่าหรือคล้ายคนเก่าที่สุดซึ่งมันก็หาไม่ได้สักทีก็เลยโสดมาเนิ่นนานจนถึงป่านนี้ บางทีมีเข้ามาก็กล้าๆกลัวๆไม่กล้าเปิดใจอีกก็เลยทำให้ณเวลานี้เนี่ยจะอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของคุณแล้วนะคะคุณก็ดูอายุของคุณด้วยก็แล้วกันนะถ้าไม่รีบเปิดใจตอนนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องปล่อยวางเรื่องความรักไปเลยก็คือจริงๆมันก็ไม่เดือดร้อนนะถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ต้องมีคู่เพราะดูดวงการงานการเงินของคุณโดยเฉพาะเดือนนี้มันดีนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณรอคอยความรักมาเนิ่นนานแล้วคุณรู้สึกว่าอายุของคุณก็อยู่ในจุดที่ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วของการที่จะหาคู่เนี่ยอาจจะต้องเปิดใจในช่วงเวลานี้แหละค่ะเนื่องจากว่าคนคนนี้ดูดีนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเขาก็ดูโปรไฟล์ดีนะเพียงแต่ว่ามันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ยังไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคคุณเท่าไหร่มันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจละทิ้งสเปคเดิมๆหรือละทิ้งความคาดหวังเดิมๆที่คุณคิดว่าคนเก่าจะกลับมาก็ปล่อยวางตรงนั้นไปนะคะแล้วเริ่มต้นปรับจูนเข้าหาคนใหม่ตรงนี้คนใหม่ตรงนี้ดูมีความจริงจังจริงใจนะมาพร้อมกับไพ่ดีๆเต็มไปหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าไพ่เสียนะอยู่ที่คุณเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เข้ากับคุณเท่าไหร่ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะยกตัวอย่างเช่นคุณชอบเดินทางท่องเที่ยวแต่เขาชอบอยู่บ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะนิสัยไม่ดีแต่ว่าไลฟ์สไตล์มันแตกต่างกันอันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะคะก็อาจจะต้องไปปรับจูนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่าอย่างแรกเลยคือคุณต้องปล่อยวางความคาดหวังเดิมๆของคุณให้ได้ก่อนแล้วเริ่มต้นเปิดใจรับคนใหม่คนนี้เรียนรู้เขาในแบบที่เขาเป็นแล้วก็ให้เขาเรียนรู้เราในแบบที่เราเป็นแล้วค่อยๆหาทางมาปรับจูนเพื่อมาเจอกันตรงกลางเพราะอันที่จริงแล้วก็ต้องบอกถ้ามันมีไพ่ Tower เข้ามาแต่ไพ่ Tower เข้ามาพร้อมกับไพ่สิบเหรียญสิบถ้วยนะคะมันเป็นไพ่ดีที่มาโอบล้อมนะนั่นแปลว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะระหว่างคุณกับเขาคนนี้มันจะต้องปรับจูนกันอีกเยอะแต่ถ้าเริ่มต้นด้วยการเปิดใจด้วยการปล่อยวางความคาดหวังเดิมๆมันก็ดูว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ในใจของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่ของความรักที่มีต่อเขาไพ่ของเขาก็เป็นไพ่ของคนที่ยังหวงแหนคุณอยู่แต่ไพ่ที่มาติดตัวทั้งคุณและเขาก็คือไพ่ของความยังไม่ค่อยเต็มที่ยังไม่ค่อยพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณได้ไพ่สองดาบด้วยยังลังเลลังเลและตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยมีโอกาสที่คุณก็จะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายก็เลยลังเลลังเลรักพี่เสียดายน้องคนที่คุยมาแต่เก่าก่อนเนี่ยคนนี้ก็ดีแต่มันก็มีคนอื่นๆเข้ามาให้เลือกแต่ก็ยังไม่เจอใครเลยที่ดีแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องมีจุดตำหนิจุดนั้นจุดนี้คนละนิดคนละหน่อยเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีคนคนนี้ที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเก่งแต่คุณก็ยังอยู่ในจุดที่คุณก็ยังไม่ค่อยอยากจะเลือกเพราะยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพื่อที่จะรอคอยโอกาสที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดที่ไม่มีจุดตำหนิหรือมีจุดตำหนิน้อยกว่าคนคนนี้ให้มากที่สุดก่อนนะนะคะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ส่วนเขาคุณก็ยังมีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่เขาไม่ได้ชอบนะเขาได้ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยก็แปลว่ามีอะไรหยิบยื่นเข้ามาแต่นั่งกอดอกเอาไว้แล้วไปมองไอ้สามถ้วยที่ไม่ได้ถูกหยิบยื่นเข้ามาแปลว่าเขาก็มีความคาดหวังคาดฝันว่าคนรักของเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่คุณก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันคุณอาจจะได้สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นมันก็เลยอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์อะมันไม่พัฒนาสักทีเพราะมันยังไม่ได้เป๊ะเต็มที่นัก แต่ก็ยังหวงแหนกันและกันยังอยากจะคุยกันต่อแต่เดือนนี้เนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาทำให้มีความรู้สึกเบื่อๆหน่ายๆเพราะว่ามันมีปัญหาเดิมที่ถูกขุดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคุณขุดหรือว่าเขาขุดขึ้นมานะคะภาพไพ่รากฐานของ ชีวิตรักในช่วงเดือนนี้คือปัญหาเดิมๆที่เข้ามาทำให้เบื่อหน่ายแล้วก็ยังเจอไพ่ Chariot ด้วยซึ่งเป็นไพ่ของความขรุขระและซึ่งเป็นไพ่ของการเดินเข้าสนามรบและดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันแง่งอนกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ทะเลาะกันถึงขนาดด่ากันสัตว์เสียเทเสียถึงขนาดไม่มองหน้ากันบล็อกกันไปเลยไหมคงไม่ถึงขั้นนั้นแต่อาจจะหมางเมินอาจจะเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะห่างๆกันไปในบางช่วงบางเวลาแต่พอห่างๆกันไปสักพักมันก็ยังคิดถึงกันมันก็จะวนกลับมาคุยกันใหม่แล้วคงต้องอยู่ในจุดที่คงจะต้องเริ่มจับเข่าคุยกันแล้วแหละว่าเราควรจะเอายังไงกับความรักของเราดีเพราะมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วคือตอนนี้ดำเนินมาเนี่ยมันจะวนไปลูปเดิมแล้วมันจะวนเป็นวงกลมแล้วความรักดีพอดีไปสักพักนึงก็ขุดปัญหาเดิมๆขึ้นมาพอมีปัญหาเดิมๆก็ทะเลาะเบาะแว้งกันห่างเหินกันไปเสร็จแล้วก็กลับมาคืนดีกันแล้วก็ดีไปสักพักนึงแล้วก็จะขุดปัญหาเดิมๆเข้ามาแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งวนกันแบบนี้เป็นวงจรอุบาทอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันถึงจุดอิ่มตัวมันหาจุดที่จะออกไปจากวงกลมนี้ไม่ได้สักทีถ้าเกิดว่าไม่พัฒนาไปมีสถานะที่ชัดเจนมันก็คงจะยังต้องวนอย่างเงี้ยไปอีกเรื่อยๆยืดยาวหาที่สิ้นสุดไม่ได้อันนี้คือความรู้สึกของคุณทั้งคู่ทำให้มาถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะรักกันมากพอเพื่อที่จะยอมละทิ้งอะไรบางอย่างในตัวของกันและกันที่ไม่ชอบเนี่ยมองข้ามมันไปแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้สักทีไหมมันจะได้ไปเรียนรู้อะไรอย่างอื่นไม่ใช่รู้กันแค่สองคน รักกันแค่สองคนไม่ได้รู้จักพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเขาก็ไม่ได้รู้จักพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงเราเลยมันถึงจุดที่มันไม่มีอะไรพัฒนาได้แล้วถ้าเรายังไปแบบเดิมกันต่อไปนะคะก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมาคุยกันมันมีภาพไพ่ของ Justice มาพร้อมกับ Judgment Justice ก็คือคำพิพากษา Judgment ก็คือการป่าวประกาศดังนั้นความรักมันจำเป็นที่จะต้องมีการป่าวประกาศแล้วถ้าเกิดว่ายอมละทิ้งสเปคของตัวเองได้แล้วก็รับกันและกันได้ในแบบที่กันและกันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาอะชั่งใจดูแลคุยกันและเปิดใจกันคุยและเรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ตรงสเปคเต็มที่นักแล้วเราหวังว่าเราน่าจะมีใครใหม่ที่ตรงมากกว่าเขาก็อาจจะเช่นเดียวกันก็อาจที่จะจบกันไปได้ด้วยดีให้โอกาสกันและกันเพื่อไปมองหาคนอื่นบ้างแล้วก็จบด้วยไพ่เดอะซันนะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่กันคุณอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้เลยแต่ถ้ามันไม่ใช่คู่กันก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่ Judgment นั่นแปลว่าป่าวประกาศ แปลว่ามีอะไรบางอย่างมากระตุ้นคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่อยากอยู่อะไรแบบเดิมๆ แต่ว่าไพ่รากฐานของชีวิตรักชีวิตคู่ คือไพ่ของการไม่เปลี่ยนแปลง แต่คุณน่ะต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่สี่เหรียญนี่คือยังหวงแหนกันอยู่ แต่ไม่มีใครยอมปรับเข้าหาใครเลย แต่ว่าไพ่ในใจลึกๆของคุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า นั่นคือไพ่ของการอยากมีอะไรใหม่ๆ อยากริเริ่มใหม่ อยากที่จะแก้ไขปัญหานะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปในทิศทางที่คุณต้องการเท่าไหร่ แต่พร้อมที่จะบวกกับคุณมากกว่า พร้อมที่จะปะฉะดะ พร้อมที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือแง่งอนคุณมากกว่า เขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แต่เขายังต้องการคุณอยู่ไหม ตอบว่ายังต้องการอยู่ ไม่ได้คิดอยากจะเลิกลา หย่าร้างอะไรกับคุณ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้คิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน ทีนี้จากการที่มันมีความอึนๆกันอยู่ตรงนี้มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีสเปซแก่กัน แล้วเดือนนี้สเปซมันค่อนข้างเยอะ ช่องว่างตรงนั้นอาจจะทำให้มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้ามาแทรกแซงได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Devil เข้ามาในตำแหน่งสำคัญ ตำแหน่งอุปสรรคปัญหา แถมหน้าไพ่นี้มีไพ่ Devil มาพร้อมกับไพ่ Judgment สองใบนี้ แปลว่ามีวิบากกรรมรักซ้อน ต้องระมัดระวังดีๆเลยนะคะ ว่าอาจจะมีคนเข้ามา ซึ่งอาจจะมาทางฝั่งคุณก็ได้นะ เพราะคุณก็เบื่อเบื่อหน่ายๆกับความรักความสัมพันธ์ต้องการการเปลี่ยนแปลงและมันเปลี่ยนไม่ได้สักทีเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังใจของคุณดีๆ อย่าไปวอกแวก หรืออาจจะเข้ามาทางฝั่งเขา ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้อยากเลิกลาหย่าร้างกับคุณ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าพื้นฐานเขาเป็นคนเจ้าชู้ที่เขาจะเปิดรับใครเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดในส่วนที่คุณให้ไม่ได้ ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเปราะบาง คุณทั้งคู่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ หันหน้าเข้าหากัน มิเช่นนั้น บุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่จะเข้ามาแทรกแซงเขาจะมี power เขาจะมีพละกำลังสูงมาก ที่เขาจะเข้ามาแทรกแซงคุณทั้งคู่ได้ถามว่าแทรกแซงได้แล้วจะเกิดปัญหาอะไร เดือนนี้เนี่ยแทรกแซงได้อะอาจจะยังไม่เห็นปัญหาหนักอะไร เพราะยังไม่ได้เห็นเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะต้องเลิกลาหย่าร้างกัน เพียงแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของปัญหา เราไม่ควรปล่อยให้มันบานปลาย ควรจะต้องตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม อันนี้พูดในกรณีที่ยังไม่เคยมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาในชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ แต่ถ้ามีมาอยู่แล้วมันก็จะยังดำเนินต่อไปและนั่นแหละชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณมันก็จะยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆเพราะว่าวิบากกรรมเข้าแหละคนที่เข้ามาซ้อนไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือเข้ามาทางฝั่งเขาเขาจะไม่ได้อยู่นิ่งๆเขาจะไม่ใช่คนที่เอออยู่เป็นอยู่เงียบๆไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเขาก็จะต้องมาทำอะไรเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ว่าเขามีตัวตนนะดังนั้นเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในรักซ้อนอยู่หาทางแก้ไขปัญหาซะตั้งแต่ตอนนี้ คุณยังไม่ได้อยากเลิกกับเขา เขายังไม่ได้อยากเลิกกับคุณ ก็ต้องสกัดกั้นรักซ้อนให้ออกไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีรักซ้อนมาเดือนนี้ ก็ต้องดูใจตัวเองและดูใจของเขาด้วย ว่าจะอ่อนแอให้กับกิเลสเบื้องลึก ที่จะนำพารักซ้อนเข้ามาในชีวิตรักชีวิตคู่หรือไม่ มีโอกาสที่คุณจะสามารถป้องกันตรงนี้ได้โดยการกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องตัดสินใจปฏิวัติชีวิตรัก ด้วยการหนึ่งคุณอาจจะต้องลดความคาดหวังของคุณ ว่าจะต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือไม่ต้องเลยก็ยอมรับข้อเสียของเขามันไปเลย คิดไปเลยว่าเขาไม่เปลี่ยนแล้วล่ะเขาเป็นคนอย่างนั้นแหละและพยายามชวนเขาไปท่องเที่ยวนะคะ มีภาพไพ่ของการเดินทางเข้ามาในตำแหน่งที่ดีในตำแหน่งสำคัญ แปลว่าการเดินทางท่องเที่ยวจะเป็นทริปที่ดี จะทำให้คุณทั้งคู่กระชับความสัมพันธ์เหนียวแน่นมากขึ้น รักกันมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะไปจบด้วยไพ่เก้าเหรียญก็ตามนะ เก้าเหรียญก็คือยังเติมเต็มให้แก่กันไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการที่คุณพยายามที่จะทำให้ช่องว่างระหว่างคุณกับเขามันแคบลงก่อน มันอาจจะยังไม่ได้แคบมากจนถึงกระทั่งเติมเต็มให้กันและกันได้เต็มที่นัก แต่อย่างน้อยพอมันแคบลงมาเนี่ย ไอคนที่เขามาอยู่ตรงกลางพยายามจะแทรกเนี่ยเขาถูกบีบเนี่ยเขาจะได้พยายามหาทางออกไป แก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนไม่ให้ใครเข้ามาแทรกกลางก่อนนะคะอ่าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะคะ ไม่ถึงขั้นปฏิวัติชีวิตรักโดยการที่จะเลิกลาหย่าร้างนะ แต่ออกแนวบางทีเนี่ยขิงก็ราข่าก็แรง พอเขาทำไม่ดีใส่คุณคุณก็ทำไม่ดีใส่เขาบ้างเนี่ย มันอาจจะเคยเป็นอย่างนั้นมาก็ยิ่งทำให้ห่างกันเข้าไปใหญ่ ตอนนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทางฝั่งเราเพราะเปลี่ยนแปลงทางฝั่งเขาไม่ค่อยได้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเรานั่นเองที่โอนอ่อนให้กับเขา พยายามที่จะยอมรับข้อเสียของเขาให้ได้มากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ประคองความรักได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ